เจ๊ก็ได้ปลามาหนึ่งตัวแล้วครับ เป็นปลาสร้อยเล็กๆ เดี๋ยวจะปล่อยไปครับผม
หรือไปไหน
มองเห็นลุงปะ
เห็น
หลุดแล้วหลุ
เอาแล้วครับจังหวะนี้
ดไปแล้วอย่างนึงนะ
ไม่ควรเอาโทรศัพท์ใคร โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์มันนุ่มมันสูงอ๋อปลามันติดแล้วแต่ยังไม่ได้เอาขึ้น มันไม่ลากไปติดขี้ยาแล้วเลย
ถ้าทางจะตัวใหญ่อยู่ ตรงนี้มีสลายปะ
มีระวังลื่นมันไม่จะลายแล้วมันขี้ยา
ไม่ต้องคนดูโทรศัพท์ ไม่ได้ ให้ใครยืม ให้คุณยืม
มันหวางอยู่มันดังตืดตืดกูก็เลยทื่อมันนึกว่านั่นนุ่มมึงมาเนี่ย เอาขึ้นละขึ้นละ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอาไงครับจังหวะนี้
น้ำมันลึก โอ้ยกว่าจะเวียงกว่าจะมุ่นขึ้น
โอ้ย ดึง
ป่ามันดึงแกเลย
ถ้าเกิดเป็นลอกผมนะ
<laughs> จะเอารอบอยู่ในนั้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดูดิเฮ้ย อะไรพันแล้วมั้งเนี่ย
พันละมั้งนุ่ม
เว้ยขี้โกงไปวัดเบ็ดเขา
เปิดคลิปเป่งเลยปลาเบ็ด
ติดไม่ขึ้นแล้วติดแล้วมั้ง
กูว่ามันติดไอ้นี่ว่าหนุ่มลูกไอ้นั่นลูกทุ่นมึงเนี่ย
มันป่าเอาเป็นทุ่นติดกับป่ายังไม่ขึ้นเลยนะ
ติดแล้วติดแล้ว
พูดมันอย่างก็มีดาบเลยนะหนุ่ม
วันนี้เราจะมาทำเมนูพิเศษ
เอา
นี่คือเลย
ลงน้ำไปแล้ว
อุ้ยไอ้บ้าไอ้คือ
อ้าวนี่อะไรเมนูพิเศษเนี่ย
อะไร
ไม่เอา
เนี่ย
เฮ้ยปู
โอ้ยอย่าเอามาโยนลงไปในสระนู่น
เอาดิเอาดิ
กัดตายเนี่ยไอ้ปืน
อันนี้มันติด
ตายเลย
ไอ้นี่หรือเปล่า มันดึงขึ้นมาไม่ได้ เมื่อกี้ก็ตกได้ไปตัวนึงแต่ว่าตัวมันเล็ก
โหตัวที่ก้อย
เอาไปไว้ไหนอ่ะ
โยนลงน้ำไปละ
โอ้
ไอ้ตัวใหญ่ไม่ว่า
เออขึ้น
ไม่รู้มัน
ตัวยากที่ปลาอะไรวะ
ไอ้ว่าย
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ไอ้ดูแม่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
ไอ้ว่าย
เฮ้ยใหญ่มา
ไอ้ว่ายตั้งปด
เอาใหญ่วะนี่เอาใหญ่วะนี่
ถ่ายรูปแล้วก็ปดไปไว้
เฮ้ยไปเอา ไอ้นี้มาดิ บอลไปเอาไอ้เขาเรียกอะไรอะไอ้
กระชอนนะที่
กระชอนมาก่อน
ไม่มี
ตักกันเลย
มี
ที่ไหน
อยู่
มีไอ้ว่ายได้ไงวะ
มี
ไอ้ว่ายอุ้ยมีไอ้ว่ายนี่ตัวย่อมมาที่เนี่ยที่มันเอาเลี้ยง
ใครเอามาปล่อย
ไอ้ใบมันปล่อยตั้งกี่ตัวตัวย่อมเนี่ย
พ่อหนู
เหรอ
พ่อหนูปล่อยเป็นสิบตัว
ไปเอาอันนั้นมาจับดิ อยู่ตรงข้าง
กระชัง
กระชัง
กระชังนั่นนะไป
เอามาขนขึ้นไปแล้วนี่
เอากูเห็นโทรศัพท์มันดังตุ๊ดตุ๊ดกูก็
โอ้
โทรศัพท์ใครไม่รู้
ก็ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่นะน่าจะประมาณโลกว่าเนาะ
โอ้ย่อยก็มี
ประมาณโล
อันนี้โอ้มันปล่อยที่ล่าง
อ้าวลุงดีดของลุงดีดไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยของน้องรีดปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปตัวนึงแต่มันตัวลูกปลาละลูกปลาสร้อย นี่ใช่เหยื่ออะไรไอ้หมึกนี่ว่า
ปลาหมึก
โอ้ย สวิงอะแม่ ติดลึกเปล่าไม่รู้
ติดปาก
เออติดปาก
ติดปากนิดเดียว
ติดปากมาเลยปล่อยได้ วันนี้วันนี้วันนี้ ใช้ได้ใช้ได้ สวยงาม ปลาสะ เดี๋ยวเอากระชังมาใส่
สามกาย
โอ้ย
เดี๋ยวก็ลื่นลงสระเต้ามือแล้ว
ทำไมมัน
อุ้ยตรงนั้นมันตื้น
จับไปเลย
โอ้มันไม่
อ้าว
มันตกมันคือตก
กดเลย
อุ้ยหนูกลัวไส้เดือน
ไอ้เกลือที่ไส้เดือนนั่นแหละ เอา
เดี๋ยวปากหน่อยเดี๋ยวเอ๊ะเถอะ อย่าให้เข้าตรงปากนะแค่เนี้ยหลุดแหละ
เกลือ
หลุดแล้วโอ้โหหลุดพอดีเลย
อ่ะ
นี่โอ้โหเขาทั้งสองนี้โอ้โห
ไหนพระ <laughs> วางเงี้ยงมันนะ
อ๋อชิบหายแล้วติด
มันมีเยี่ยงไหมเนี่ย
มี
มีสิ
ยังหลังมีแต่ยังข้าง
เงี้ยงข้างเลยจะนั่นแหละจับค่อยๆเนี่ยจับ เอาถอย ถอยตัวบะฮึม
ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยไปครับ เดี๋ยวเราเอาใหม่
อันนี้ตัวเล็กครับเราไม่กิน
อันนี้ตัวเล็กตัวเล็กเราจะไม่กิน
เราไม่กินตัวเล็กครับตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก2 โล
โล
น้ำบอลถ่าย
ซึ่งหรือเปล่า
โลกว่าๆ2 โล
นั่นแหละปล่อยค่อยๆปล่อยลงไปนั่นแหละ
ปล่อย
ตัวนี้มันได้มาที่หลังนะ มันจะเลี้ยงกล้วยกล้วยเลี้ยงมันมีตัวย้อย
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นก็เอากล้วยขึ้น
ไปเดี๋ยวเราเอาตัวใหม่ ตัวนี้มันเป็นปลาสร้อย
เราจะว่าไปไหมควันเสียไปเลย
เฮ้ยแต่มันติดปลายนิดเดียวนะ ติดปลายนิดเดียว
ปากมันเหนียวเข้าปากมันนะ ส่วนมากก็ติดเข้าปาก
เมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้กระชังมาก็หลุด แป๊บเดียวจะหลุดไปแล้ว เอาตัว ใหญ่เลย ตัวรุ่นๆเยอะอย่างนี้ว่ะ มาอีกแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ตัวเดิม
มาอีกแล้ว
อันนี้ตัวใหญ่กว่า ต่อไปน่าจะตัวใหญ่อีก แล้วต่อไปก็จะ
ตายไหมเนี่ย ไม่รู้ปากเลยอะ ตายไหมนนท์
ไม่ตาย
ไม่ตายแล้ว
แข็งแกร่งหาเรียบร้อยแข็งแกร่งเกิน ไปไหนแล้ว ไปไว ฝนตกเลย ฝนตกเลย ไม่เป็น มันใหญ่กว่าเดิมเมื่อกี้
ได้ก็ได้เลย
ใหญ่กว่าเดิมต่อไป
เอาไหมเนี่ยตัวเท่านี้
ไม่เอา
ไม่ได้ปลาไอ้นี่
เอาไปปล่อยปลามันก็จะลอย มันตายหมดเลย แล้วมันก็ไปไวแป๊บเดียว น่าจะมาที่แป๊บเดียวนะจ๊ะ ยัง ไม่